เฮ้ยมาหาเราวะ แปะเข้าไปหนึ่งลูก รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะครับที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเล่นเกมเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำกลับเริ่มตัวกับรายการมาโกโคริฟิจิโดผมไม่ได้จะมารีวิวปืนเติมแพทเรนเจอร์นะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Edward the Man-Eating Train นะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ แพส Ranger Pack นะครับผมเมื่อเราซื้อไปแล้วเราจะได้ปืนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรู้กันเลยกระบอกแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือโมเดล 55 Express Rifle นะครับผมเป็นปืนไรเฟิลที่ผมจัดว่าอยู่ในอันดับ 2 ของไรเฟิลที่แรงที่สุดเลยนะครับเป็นปืนระดับสีม่วงนะครับ ต่อมากระบอกที่2นะครับนั่นก็คือปืนลูกซองนะครับผมเป็นซองแฝดนะครับอยู่ในระดับ อยู่ในสายอยู่ในปืนสายสีฟ้านะครับถามว่า damage โอเคไหมก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ว่าสู้ไอ้โมเดล4ระดับสีม่วงไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยไอ้กระบอกนี้เนี่ยมันจะแรงกว่านะครับงั้นเอาไปว่าเดี๋ยวผมใช้กระบอกม่วงแล้วกันเนาะกระบอกฟ้ากระบอกสายสีฟ้าไม่ต้องใช้หรอกนะครับ มันยังแรงไม่สุดนะครับผมนะโอเคมาละนี่เป็นระดับ moderate นะครับ อ้าวไปไกลเลย เฮ้ยแม่งขึ้นเนินอีกแป๊บนึงนะ สวยๆ damage จะอยู่280นะครับผมอันนี้ผมยิงแค่ส่วนป้อมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยิงแบบส่วนตัวมั่ง ลำตัวจะอยู่ที่140นะครับผม อันนี้ผมยิงอยู่ในระยะของมันเลยนะครับอ่ะยิงแขนมั่ง แขน140นะครับเหมือนกันส่วนคนไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็คือนัดเดียวจอดนะครับเดี๋ยวยิงป้อมดีกว่าเป็นปืนที่แบบโอเคมากเลยนะครับเอ้ยอีเบคอนชนอีก เดี๋ยวสวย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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แหมคนเริ่มเกะกะเนี่ยลูกน้องมันเนี่ยเริ่มเกะกะแล้ว แบบนี้นะ สวยสวยเม็ดเดียวแตกนะครับแต่ถ้าใจดีแม่งเล็งคนดีกว่าวะคนขับอะ มาอีกคนนึง ตายตายอีกหนึ่ง อันนี้ลูกซอง นะครับ ไม่ต้องไปหวังผลระยะไกลนะเพราะว่าเนี่ยมันจะประมาณนี้ไม่ต้องไปหวังมากเอาไว้ป้องกันตัว จากระยะใกล้ๆใกล้จัดๆเลย reload ช้าด้วย หมดละหมดจริง ปืนกระบอกนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าเอาไว้ทำมาหากินได้สบายๆนะครับ แบบสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อปืน snipe เนาะ ปืน snipe ระดับสีม่วงอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอเค วิ่งมาแป๊บนึงขอเคลียร์ลูกน้องกันลูกกระจอกมันอะ เคลื่อนไหวบัวเอาบัว ล่วง ได้ตังค์ด้วยสบายๆนี่ก็แหวนดีจังเลยล่วง โอเคเราระเบิดไปคันนึงประมาณนี้เลยครับผมโคตรแรง มาอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่ลาบ สวยๆอย่าขึ้นเนินขอร้องโอ้ย damage 400นะครับ อย่ายิงไฟใส่เรา อันนี้อยู่ในระยะมันนะผมยิงใกล้มันยิ่งแรงนะครับกระบอกนี้ เดี๋ยว damage 400เลยเหรออ๋อหรือว่าเรายิงแบบระยะไกลไปหน่อยมันก็เลยนี่เลย damage 400นะครับเต็มเต็มคำ แปะเข้าไป เนี่ยแป๊บเดียวจะแตกละป้อมอ่ะโคตรแรงอ่ะแรงมาก แต่ว่ามันจะช้า นะครับมันไม่ได้เหมือน sniper โอเคแสดงว่าที่ผมเห็น damage อยู่ที่ 300% นั่นก็หมายความว่าผมไม่ได้อยู่ผมอยู่ระยะไกลไปหน่อยนะครับมันก็ทำให้ไม่แรงนะครับผมนี่พอระยะไกลปุ๊บหรือถึงระยะมันเนี่ยมันก็ damage 400นะครับ ป้อมแตกเลยนะสบายๆนะครับทำมาหากินได้สบายๆส่วน ไอ้ตรงไอ้เนี่ยขาโปอ่ะ ยิงยากมาก ปกติผมจะใช้ปืนระเบิดนะ แต่ผมลืมเปลี่ยนโบกี้อะผมอยากจะเปลี่ยนไงเข้าใจไหมโอ้ย damage 200เหรอ โอเคสรุปยิงแขนมันอะ200นะครับ เนี่ย damage 200โอ้โห ขาดเลย นะครับยิงขาดเลยแสดงว่าไอ้ช็อตเมื่อกี้ที่เราเห็น140แสดงว่าเรายิงพลาดนะครับผมเรายิงไม่โดนแขนมัน โอ้แต่ยิงแขนทีแม่งแขนแทบขาดอะบอกเลย นะครับปกติ ปืนระเบิดที่ผมใช้อะมันจะอยู่แค่100อะแค่นั้นมันก็เกือบขาดแล้วแต่พอเจอ damage 200เข้าไปแม่งครึ่งหลอดนะครับผมแทบขาดนะครับ ต่อมาเลยระดับ moderate อีกแล้ว อยากเข้า high แต่อีกนานอะนานเลยอะ เส้นทางหนทางอีกยาวไกลนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เชียร์ไม่โดน เล็งสวยๆเล็งสวยๆ โดน280เจ็บอยู่เจ็บจัดอะบอกเลย ถ้าเป็น sniper ไม่ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนี้นะ แต่ถ้าเป็นปืนกระบอกเนี้ยมันต้องเข้าไปใกล้หน่อยมันถึงจะยิงแรงนะแต่ก็ ไม่เป็นไร damage มันก็ไม่ได้ขี้หมาอยู่แล้วนะครับแม่งมาหาคุยแล้ว มาเลยจัดหน่อยลูกซองเจาะเจาะ จุ โปะเข้าไป โปะเข้าไป เอาหนีเลย What the fuck ไประหว่างหนีไปเราก็เติมลูกกันดีกว่าเฮ้ย แม่งมาแล้ว โปะเข้าไป damage 200 เน้นๆ อ๋ออันนี้หมายถึงอ๋อรู้แล้วทำไมมันถึง damage 280มันลืมไปว่าช่วงแรกมันจะเป็นใส่เกราะ แต่พอไม่ใส่เกราะเท่านั้นแหละแม่ง damage 400เข้าใจแล้วไปเลยลูกซองยัดยาวๆ เขี่ยมาหาเราเร็วไปแล้วไปแล้วจ้า เฮ้ยจุลูกดิโอ้โหกด R หลายรอบแล้วเนี่ย โอเคมันไปละ นี่ก็ยิงดีจังเลยแป๊บนึงขอเติมลูกก่อนมันกลับมาอีกครั้งโอ๊ยเอ้า what the fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาหาเราวะ แปะเข้าไปหนึ่งลูก บินเลยจังหวะนี้ เคยคนไทยเป็นได้เปล่าไอ้น้องเอ้ายิงไม่โดนเฉย เฮ้ย จะลูก อุ้ย หลบ โอ้ โอ้โอ้ my god หนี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 หลบหลีกหลบหลีกหลบหลีก เฮ้ยเข้าห้องเว้ย จุกไอ้น้องจุก จุก โอเค ต้องมายิงป้องกันตัวแบบนี้ แล้วกูจะ reload ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ดีละ มาเลย อ้าวไปเลย มาต่อเลยกับ moderate <laughs> ทำไมต้องเป็น moderate ตลอดเลย จะไป high ก็ นานนะบอกเลยซึ่งผมก็ไม่ได้มีเวลามากในการถ่าย เอาเป็นว่าลุยไปเลยแล้วกันเนาะ นี่แหละเจาะเกาะดีมาก โอ้ โดนยิงโดนยิง แหมยิงแบบไม่เกรงใจใครเลย เสียงเสียงเสียง มาละ เสียงแห่งความตาย โปะโปะเข้าไป มาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย จุลุก ไรเฟิลไรเฟิล อ้าวเหี้ยแม่งไม่หลบ เรียบร้อยบอมแตกแล้วบอมแตกแล้ว มาจุลูก โห reload ช้ามากเลย สมจริงจัด เนี่ยแหละต้องยิงจุบๆแบบนี้แหละ เย้ย อย่าให้ใช้ AA นะ <laughs> รู้เรื่องอ่ะโอ้โหแม่งปิดทางหมดเลยจังหวะนี้ครับพี่น้อง ไอคอนไอคอนไอเบคอนอย่าเพิ่งเข้ามานะ ไอ้นี่แม่งก็ยิงไม่เลิกเลยวะ สักหน่อยไหม เม็ดเดียว โหยิงหัวเลือด damage 400เลย เดี๋ยวดิ คนขับก่อนเลยอ้าวไม่โดนคนขับ what กระสุนบินไปไหนเนี่ย ตอบคอยที โดน โอ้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 มันจะมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยตรงเนี้ย เรียบร้อยล่วงฟาร์มเงินได้ดีมากกระบอกนี้ มา ขยับดิขยับรถดิ ลากหัวคมๆเน้นๆไอ้น้อง มาอีกมาอีก เรียบร้อย กระสุนมีเยอะไม่ต้องห่วง ไปไหนหมดวะนะ ล่วง ไปเติมลูกมันยังจะมาอีกเหรอ แป๊บนึงนะญาติก่อนญาติก่อน จุลูก มันชอบเดินเบียดจริง โปะเข้าไปนี่ damage 400น้อง เนี่ยของโคตรดี ใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้มเอาแม่งไม่โดนเฉย what the fuck ทั้งเล็งตัวนะ400โห damage เลือดลดแบบยู่ไปเลยอะ ยู่ไปเลย นะครับ โอ้ ไป4วิละรอดละ รอดแล้วรอดแล้วไม่มีอะไรละ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวปืนเติม Pass Ranger นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มันได้เลยนะครับโอเคจะไปกันดีๆเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ